โอ้ย อลังการงานสร้างมากเลยนี่ บ่เสียแฮงที่มาดามจ่งไว้นะ นี่ หมู่เจ้า โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ สุดยอดมากค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครจำได้นี่ แพท นี่ โอ้ย ขอเลย ป๊าด ขอภาพสวยๆ หน่อย นี่ สวยมากเลย นี่อีกช่อหนึ่งค่ะ อันนี้คือที่อยู่ในยืนต้นเด้อ นี่ พร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยังคะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาตามล่าหาเห็ดนางรมหน้าหนาวอีกแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศกะ ช่วงนี้บ่ต้องถามหาแดดเด้อพี่น้อง มันไม่มีแดดดอกทุกคน หายากแฮงแดดพ่อแม่พี่น้องจ้า สายตาก็สอดส่องหาเห็ดนางรม แต่ว่ามีอยู่ขอนหนึ่งที่แพทเบิ่งไว้จากอาทิตย์ที่แล้ว จากเที่ยวก่อนเลย ที่ว่าเก็บไป ดอกน้อยๆ เพิ่นยังหลาย เฮามาเบิ่งกันว่ามันสิใหญ่ มันสิยังบ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำมาดามเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปติดตามรับชมและลุ้นเก็บด้วยกันเลยค่ะ ตากะแนมเบิ่งว่ามันมีบ่ <laughs> บ่มีแดดบ่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ฝนสิตกห้ำมาดามอีกต่างหากนี่ อุ้ย สวยมากเลยทุกคนค่ะ ถ้าใครจำได้นี่ แพทลงไปเพราะว่า ดอกเล็กๆ มันยังเหลือเพียบเนี่ย มันเยอะเลยจ้ะทุกคนขา แบบสวยมาก ป๊าด งามงามพี่น้อง นี่ เต็มขอน เต็มขอนสองฝั่งนี่เลยเด้อจ้ะเด้อ นี่เก็บไปก่อนนะคะทุกคน ฟ้าวแล้ว มันต้องฟ้าวเก็บพี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตกห้ำมาดามแล้วเด้อ นี่ อาทิตย์เดียวพี่น้อง ป๊าด อาทิตย์เดียวนะคะเนี่ย ทุกคนขา อุ้ย หมู่เจ้าซอยมาดามเบิ่ง อันนี้คือขอนนอนนะ มีขอนยืนต้นอีกนะคะทุกคนค่ะ ป๊าด ที่มาดามเห็นไว้นี่ เห็นสองขอนสาม ขอนนอนนี่สองขอน แล้วก็มีอีกขอนหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็ขอนยืนต้นอีกสอง โอ้ย อันนี้เก็บไปเลยนะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดาม โอ้โห อลังการแฮง สวย สวย สวยทุกคน รอช้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกหำหัวแล้วค่ะ เนาะ <laughs> มันมืดครึ้มมาแล้วทุกคนค่ะ มืดครึ้มมาแล้วจ้ะ นี่ ป๊าด นี่ งามๆ เลยจ้ะ เนาะ เลือกเก็บเอาเฉพาะที่เราเก็บได้นะคะ สวยมากเลย นี่จ้ะ สวยๆ เลยนะคะ สวยๆ เลยจ้าทุกคนค่ะ ป๊าด ดอกน้อยๆ ก็เหลืออีกเยอะนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ นี่ ป๊าด ขออนุญาตสอยหน่อยนะเนี่ย สอยหน่อยนะ ขอสอยดอกหนึ่งเด้อ งามหลายหมู่เจ้า อุ้ย นี่ รอให้เราใหญ่ เฮาสิได้มาเก็บอีก เยอะนะคะ โอ้ สวยมาก สีเธอน่ะคือดำค่ะแท้ สีเธออะ <laughs> เธอคือสีแบบ ลมก็มา ฝนก็มา ในเวลาเดียวกัน <laughs> สวยมากค่ะทุกคนค่ะ อาทิตย์เดียว ส่วนมากแพทสิมาดูอาทิตย์เว้นอาทิตย์นี่ เบิ่งต้นนี้ถ้าเพิ่นใหญ่เด้อพี่น้อง สวยมากคือสิงามคักแท้เนาะ สวยสุดยอด สวยงามมากๆ เลย แต่ว่าสีนี่ออกจะดำ ดำแบบเข้มเลยเนาะพี่น้อง สีแบบม่วงออกเข้มๆ ไปเลย ดอกน้อยๆ นี่แหม สิใหญ่ให้ข่อยบ่น้อนี่เนาะ นี่เนาะ เนาะ ดอกน้อยๆ นี่ หลายแฮงพี่น้อง ใหญ่เด้อ ฟ้าวใหญ่ สิมาเก็บ แต่ตอนนี้ขอเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ไปก่อนก็แล้วกันนะ เนี่ย โอ้ย สวยมากเลยทุกคนดูสิ นี่ เห็ดกำลังงามๆ เบิ่งติล่ะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ ป๊าด นี่ ถ่ายรูปก่อนนะ ขอถ่ายรูปสวยๆ ก่อนเด้อ นี่ อื้อหือ อุ้ย ขอเลย ช่อเนี้ย ขอไปเลยนะ นี่ ป๊าด งามขนาดเลย เห็ดกำลังอ่อนๆ เนี่ย ดูสิ โอ้ย คึดฮอดสาวเหนือเด้ <laughs> เวลาเพิ่นมาเห็ดมันบ่ใหญ่ซั่นแหละพี่น้อง แล้วก็เพิ่นพากันมามื้อนั้น เวลามันเหลือน้อย เวลามันบ่พอที่สิพาเพิ่นเลาะเนาะ เลาะยังไงก็เก็บไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเห็ดมันยังบ่ใหญ่เนาะ ถึงมาก็บ่ได้เก็บดอก แพทฮู้อยู่ว่ามันเก็บบ่ได้ แพทก็เลยบ่ได้พาเพิ่นมาฮอดนี่ เวลาบ่พอพร้อม เหลือไว้เยอะอยู่นะคะ เหลือดอก นี่เบิ่งติล่ะ ป๊าด นี่ เยอะมากเนาะทุกคน นี่ ป๊าด สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่ ไปดูฝั่งนั้นกัน โอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย นี่เป็นตับๆ อยู่นะ เห็ดนางรมเด้อนี่ ไม่ใช่อะไรนะ คือเห็ดนางรมนะคะ เป็นตับๆ เลย เนี่ย นี่ ดูฝั่งนี้กันบัดนี้ โอ้ย ฝั่งนี้หังอลังการพี่น้อง โอ้ย อลังการงานสร้างมากเลยนี่ บ่เสียแฮงที่มาดามจ่งไว้นะ นี่ หมู่เจ้า โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ สุดยอดมากค่ะทุกคนค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่งก่อน นี่ ป๊าด ดีไม่ดีเดี๋ยวหิมะมานะคะทุกคนเนาะ ป๊าด พ่อใหญ่แล่นกับหมา เดี๋ยวเล็มเก็บมาทางนี้ก่อนเด้อ ป๊าด นี่ฮอยหยังเล่นฮู้บ่ ฮอยทาก นี่ เอาเลยแหละ ดีกว่าให้ทากเล่นนะ นี่ สวยๆ เลย จักมันทากหื้อกระรอกดอก ไปโทษแต่ทาก แต่ส่วนมากจะเป็นทากละจ้ะ เนาะ โอ้ เก็บเห็ดสวยอีกแล้วนะ นึกว่าลาวสิบ่ใหญ่ ลาวก็ใหญ่อยู่จ้ะ เนาะ นึกว่าเธอจะไม่โตให้ฉันได้เก็บอะ เธอก็โตอยู่นะ โอ้ พุ้นนะ ทั้งไต่พุ้นอีก เอ้ย ช่อนี้เก็บไปเลยแหละ ขอนเดียวก็เฟี้ยวได้เนี่ย เกือบล้นกะต่าเลยเจ้า เนาะ นี่ อันนี้ก็สวยมากเลย ป๊าด ขอภาพสวยๆ หน่อย นี่ สวยมากเลย เก็บได้เด้อบัด พุ้นน่ะ โอ้ หมู่เจ้าเอ้ย งาม โอ้ ดูช่อแต่ละช่อนะคะ นี่ ฝนมาแล้วจ้ะ ฝนไล่แล้วจ้ะ <laughs> เอาละเด้อ เอาละเด้อ พี่น้อง งัดละเด้อ โอ้โห ฝนไล่มาดามแล้วจ้ะ พาหมู่เจ้าเก็บเห็ดนางรมตากฝน นี่ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเขาว่าเนาะ โอ้โห ทุกคนค่ะ งัดทางงัดซอยมาดามเด้อ เออ โอ้ หมู่เจ้า หมู่เจ้า ป๊าด ยลโฉมความสวยเขา เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยฝนตกฮำค่อยแล้วนะ ฝนมาแล้ว นี่อีกช่อหนึ่งค่ะ อันนี้คือที่อยู่ในยืนต้นเด้อ นี่ พร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยังคะ ป๊าด งามขนาดเลย เออ นี่พี่น้องจ๋า อุ้ย งามขนาด เหลืออีกช่อหนึ่งอะนะ เอาไว้ก่อน แล้วก็หมู่เจ้าเอ้ย แค่นี้ก็ล้นกะต่าข่อยแล้ว แต่ข่อยก็สิเอาให้มันได้เบิดนี่ล่ะ พุ้นนะ อยู่เทิงๆ พุ้นนะ หมู่เจ้า หมู่เจ้าเห็นบ่ พุ้นนะ อุ้ย สิต่อยแล้วเด้อบัดนี้ หาไม้ก่อนเด้อ ฝนตกก็บ่หวั่นบ่ย้านเด้อนี่ มันจะมืดๆ มัวๆ หน่อยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ได้ไม้มาแล้ว เห็นอยู่ดอกว่า ซอยต่อยเลยนะคะ งามขนาดเลย แต่ชอบมากเลย พี่น้องก็อยากจะบอกว่าสวยมาก มัวแหน่จักหน่อยเด้อ อากาศ เป็นนำอากาศจ้ะ เป็นนำกล้อง กล้องอันนี้นำละ กล้องแบบว่ากล้องหน้ากล้องหลังนำละพี่น้อง เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง มันเป็นตาเอาอยู่เด้ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ งามแฮง สวยมากเลยทุกคนค่ะ เนาะ ปาด หล่นกะต่าน้อย 180 ล้านของมาดาม บ่เป็นหยัง ข่อยยัดไปเลย ปาด มีแต่ช่อสวยๆ ลีลาบ่ได้เด้อพี่น้อง ฝนตกห่ำ ฝนเซาแล้วเฮาต้องฟ้าว ปาด ทุกคนค่ะ สุดยอดแฮง ไม่เอาไม่ได้แล้วเขาว่าเนาะ ต้องเอา มีแต่งามๆ ทั้งนั้น บ่เอาจั่งใด อย่าเหยียบเห็ดเจ้าของเด้อล่ะมาดาม เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวข่อยสิจัดดอก เก็บเข้าตะกร้าก่อนเนาะ นี่มันก็หล่นลงมาให้มาดามแบบจังๆ เลยแหละ หล่นตุบๆๆๆ ลงมาเลยไหม ช่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ยื่นมือเอา นี่ ก็มีช่อเดียวนะ มีอีกดอกหนึ่งเนี่ย ปาด งาม เฮ้ย เบิ่ง สองขอน ปาด มีอีกขอนหนึ่งสิมีปัญญาเอาบ่บุนี่พี่น้อง มันสูงคัก บ่มีปัญญาเอาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามาดามก็สิขอลองใส่หาไม้ตอยเบิ่งเนาะ แบกไม้ต้นนี้ไปบ่ อยู่ไกลกันเติบอยู่นะคะ ปาด หมู่เจ้าเบิ่งแต่ละช่อ สุดยอด นี่กองจุนพูนอยู่นี่เห็นบ่ ตอยลงมา เดี๋ยวสิหาไม้กั้นเอา เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแพทก็จะเอาไม้กั้น เวลาเราเดินมันจะได้ไม่หล่นเนาะ เอาอัน <laughs> ดูถูกแฮง เอากะต่าน้อยมา กะต่าใหญ่ข่อยก็มีอยู่เด้ แต่ว่าข่อยหังบ่เอามา แต่ข่อยเป็นหยัง ข่อยก็หาลางเทื่อดูถูกเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน เป็นไงคะ อุ้ย เลิศเลิศค่ะ ปาด หมู่เจ้าเบิ่งเห็ดมาดาม งามสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดความงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า หมานแฮง มื้อนี้หมานสุดยอดเลยจ้า จ้ะพี่น้องจ้า สรุปว่าเปลี่ยนตะกร้าเลยนะคะทุกคน สัตว์บ่ล่ะ สัตว์อยู่ดอกเนาะ นี่อีกขอนหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันที่ว่าขอนยืนต้นน่ะ แพทบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันสูงเกินทุกคน อันนั้นช่อนั้นเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าขอนเมื่อกี้ที่ว่าเฮาจ่งไว้กะ ดอกเล็กๆก็มีอยู่ อันนี้คือปีแรกที่เห็นเลยนะคะเนี่ย มันบ่ได้ขึ้น มันเพิ่งขึ้นพี่น้อง เห็ดนางรม เฮาต้องสังเกตเบิ่งขอนใดที่เฮาเคย แบบว่าขอนที่มันแน่นๆ ที่มันยังไม่ขึ้น 2-3 ปีถ้าย่างไปเบิ่งบ่ขึ้น แต่เว้นระยะไว้แล้วก็ย่างไปเบิ่งแหน่อีกแหน่ เพราะว่ามันก็สิขึ้นเนาะ คือขอนนี่เห็นบ่ เนี่ย แพทมาเบิ่ง 2 ปีแล้วที่บ่ย่างมาเบิ่ง โอ้ มันมืดบ่พี่น้อง มันแจ่ม มันแจ้งให้มาดามบ่ล่ะ มันมัวบ่ มันไม่งามเนาะพี่น้อง แล้วก็คือว่าต้องขยันมาเบิ่งอ่ะพี่น้อง มันอาจจะยังไม่ขึ้นตอนที่เรามาดู มันก็สิขึ้นภายหลังจั่งซี้แหม เนาะ ขึ้นนำก้นประมาณนี้ นี่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน รู้สึกว่านี่ พี่น้อง เนี่ย ใช่หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย คือเชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ ป๊าด นี่ ขอนนี่ก็อลังการด้วยกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องนี่ ฮอยมีคนมาเอาไปแล้วจ้ะ นี่ เฮาก็เอาหน่อยนึง เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะอยู่ นี่ เต็มขอนนี่เลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าแพทย์จะสิ ตัวเนี้ยขอเก็บก่อนแล้วกันนะ <laughs> เก็บก่อนเด้อ ขอเก็บนิดนึงนะ บ่เก็บเบิดดอกจ้ะ กะจ่งไว้เพิ่นเก็บนำเนาะ ฮอยอันคนมาซอยเอาเลยแหละ นี่ สวยๆ เลย อ่ะ เหลือไว้เพิ่นนำเนาะ แบ่งกันจ้ะ นู่นน่ะ ข้างบนพุ้นอีกเด้อ ข้างบนน่ะหลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง รุ่นไซส์เดียวกันเลยพุ้นน่ะ บ่เป็นหยัง จ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ ไว้คนอื่นเก็บนำจ้ะ โอ้โห ทุกคน มันเหนือคาด มันเกินความคาดหมายจริงๆ เด้อนี่เด้อ ป๊าด นี่ จนว่าเฒ่าถิ่มเบิด จนว่าฮอยทากเล่น นี่ มันไม่เคยขึ้นเด้อนี่ เนี่ย มันบ่เคยขึ้นเด้อพี่น้อง เบิ่งป๊าด นี่ เอา เก็บก่อนละข่อย ให้เบิ่งทางใต้ก่อนเด้อ ให้เบิ่งทางเทิงเด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ย อันนี้เอาไว้ซะ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามงาม โอ้โห มันบ่เคยขึ้น มันก็ขึ้นอยู่เนาะ มา บัดนี้นี่ เบิ่งทางใต้แล้วแม่นบ่ สิเบิ่งทางเทิงเด้อบัดนี้ ป๊าด จนว่าเห็ดเฒ่าถิ่มเบิดนี่จ้าข่อย หมู่เจ้าเบิ่ง บ่เฒ่าดอก เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ ไม่เฒ่านะ ไม่เฒ่า ขออนุญาตเด้อพี่น้องยืน <laughs> นี่ ป๊าด เทิงๆ ก็หลายอยู่ มาแอบขึ้นเนี่ย ทุกปีไม่เคยขึ้นนะเนี่ย ทุกปีบ่ขึ้นอีหลีพี่น้อง ปีนี้จังได๋จังมาขึ้นนะสิ งงแฮง มาดามก็งงคือกัน นี่ ทุกปีเขาไม่ขึ้นนะเนี่ย เนี่ย โอ้ย นี่ เฒ่าถิ่ม แบบว่าเชื้อบ่แข็งแรงพุ้นน่ะ เต็มต้นอยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวข่อยสิต่อยเอาดอก ข่อยบ่ต้องห่วงดอก ข่อยสิต่อยเอา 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 พี่ หมู่เจ้าเอ้ย เต็มสองฝั่ง เต็มต้นเลย <laughs> หมานอีกแล้วจ้า ทุกคนค่ะ นี่ นี่ พอดีนะเนี่ย ไม่แก่ไม่เฒ่านะ นี่กำลังพอดีเลยจ้ะ เอากระตามาใกล้ๆ เก็บใส่ หมู่เจ้าอย่าวินหัวเด้อจ้ะเด้อ ขออภัยในความตาลายนะ นี่ หมานอีกแล้ว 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 นี่ ป๊าด นี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เอื้อมถึงเนาะ บัดนี้สิพาต่อยเอาเด้อบัดนี้พุ้นนะ ป๊าด เบิ่งได้ส่ำนี่เด้อ <laughs> งานสอยงานต่อยมาอีกแล้วพี่น้อง มีงานให้เราทำอีกแล้ว เห็นอยู่ดอกเนาะ ต่อยง่ายๆ จ้ะ เห็ดมันบ่แข็ง มันก็เลยต่อยง่ายเด้อ อันนี้ต้องกระโดดหน่อยนึง เอาไม่ถึงนะ คือเอาหยาดตัว เอาตัวไต่ๆ ก่อน สวย สวยจ้ะ สวย สวยๆ เลยจ้ะ ได้เบิดอยู่แล้วแหละ มา โอ้ เลิศมากค่ะ อีหยังอีกล่ะฝน <laughs> ข่อยสิเมือแล้วล่ะ บ่ต้องมาไล่ข่อยดอก นี่ สองกะต่า พูนๆ เลยมื้อนี้นะคะ กะต่าหนึ่งอยู่ในรถจ้ะ นี่ สุดหมานเลยเนาะพี่น้อง เห็นไหม เหมือนอย่างที่แพทเคยบอกไปอะ กล่าวไปในคลิป ต้องขยันมาดูนะคะ เพราะว่าลางเทื่อ คันสิว่ามันบ่ออก บ่ออกก็บ่มาเบิ่ง เห็นบ่ ขยันเดิน ขยันย่างก็ได้จ้ะ นี่ แพทก็ย่าง ย่างมาซ่อมมาจอบเบิ่ง ขอนที่ไม่เคยออกก็ยังออกเลย เห็นไหม เห็นบ่ งาม เห็นบ่ นี่ ไปทุกคนค่ะ ป๊าด สำหรับคลิปนี้มาดามก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ สุดยอดความหมานเนาะ อู้หู นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะ สองกะต่าพูนๆ เต็มๆ เลยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก Like ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าวพาเมือก่อน ฝนสิตกห้ามมาดามอีกแล้ว รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า เก็บตกอีกช่อหนึ่ง เกือบมันบ่ได้เมือนะ ข่อยนี่สอยลงมา เฮ้ย พี่น้อง สีมันคือใบไม้อะนะเนาะ